ทีมงานเมเกอร์วายของผู้จัดจายศนีถ่ายทำละครรักประกาศิตกันกลางโบนันซ่าเขาใหญ่แบบราบรื่น เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะนางเอกของเรื่องแม่หญิงแอฟทักษอรมาร่วมเข้าฉากด้วยและดูแลต้อนรับขับสู้เต็มเหนียวทำดีขนาดที่พี่ป๋อณัฐวุฒิเลยสวมบทหนุ่มสงกรานต์สวมบทพระเอกออกคำสั่งเลื่อนตำแหน่งให้นางเอกคนสวยขึ้นแท่นเป็นผู้จัดการไร่ ตามบทในละครเท่านั้นค่ะฉากนี้เล่นกันเนียนสนิททั้งพระเอกนางเอกเพราะ location พาให้บรรยากาศในกองหอมกรุ่นไปด้วยความรักสมกับเป็นละครรักโรแมนติกจริงๆค่ะ
แกล้งกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาแต่ส่วนใหญ่นางเอกก็จะทำร้ายผมมากกว่านะจริงๆ
ก็สมควรไหมคะ
ก็สมควรแล้วครับสมควรแล้วครับพี่ก็หยอกกันไปครับวันนี้เขามากันเป็นคู่ผมหงอยอยู่คนเดียว
ก็มีป้าแจ๋วไงคะ
เริ่มเป็นคิวที่เราเริ่มมีเข้าพระเข้านางเริ่มมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเราคงได้บรรยากาศสวยๆนะครับกับความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบพระนางหลายๆคู่เลยทีเดียวนะครับแล้วตัวละครมากมายสนุกสนานแน่นอนครับทางช่อง3ครับ